ขอพรคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม ได้สมดั่งใจหวังที่วัดอาวุธ ความเลื่อมใสศรัทธาในคุณแม่บุญเรือนนั้นมาจากที่ท่านได้ช่วยเหลือรักษาให้ผู้ป่วยได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยการอธิษฐานกรรม หลังจากที่คุณแม่บุญเรือนได้จากไปวัตถุมงคลมากมายที่ทำให้ระลึกถึงคุณแม่ก็ยังคงเป็นที่กล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์และตามหากันอย่างมากมาย โดยเฉพาะพระพุทโธน้อยและศิลาน้ำที่เชื่อกันว่าช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายต่างๆ และรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างดี แต่ละปีในวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยาเหล่าลูกศิษย์คุณแม่บุญเรืองจะมาสวดมนต์และทำบุญประจำปี รวมถึงสายมูทั้งหลายก็สามารถสวดมนต์นั่งสมาธิอธิษฐานจิตนึกสิ่งที่ตัวเองอยากได้จะมาขอคุณแม่ให้ช่วยตรงหน้าบริเวณรูปปั้นคุณแม่ โดยเมื่อจะขอพรบนบานกับคุณแม่ให้ไปกราบที่เท้าด้านหลังของรูปปั้นคุณแม่ ส่วนการบนต้องใช้กล้วยน้ำว้า ถ้าหากเรื่องที่ขอประสบความสำเร็จต้องกลับมาอีกครั้ง โดยการนำกล้วยน้ำว้าตามจำนวนที่ขอเพื่อมาแก้บนด้วย